ผมทราบเดิมว่า background ท่านอาจารย์เนี่ย ไม่ได้ เอ่อ เรียนรู้มาทางด้าน HR ทำไมชีวิตถึงผกผันมานะครับ มาในสายงาน HR
ครับ ก็เริ่มตั้งแต่ สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมเริ่มทำงานมาเนี่ยก็ งานชิ้นแรกผมเนี่ยก็อยู่ต่างประเทศเลยนะครับ ได้ได้สัมผัสกับการทำงานกับคนต่างชาติ แล้วก็พอทำเสร็จก็เรียนต่อ พอเรียนระหว่างเรียนก็ทำงานคนต่างชาติเช่นเดียวกัน พอกลับมาทำงานที่ประเทศไทย ก็ได้ทำงานกับบริษัทข้ามชาติเช่นเดียวกัน ก็เห็นความแตกต่าง ระหว่างผู้บริหารไทย พนักงานไทยเทียบกับพนักงานฝรั่ง หรือว่าต่างชาติ ก็คิดว่า ประเทศและคนไทยเนี่ยน่าจะสามารถพัฒนาได้มากไปกว่านี้นะครับ ประกอบกับจังหวะพอดีว่าทางบริษัทที่เราทำเขาเห็นศักยภาพของเราที่จะบริหารงานบุคคลได้ครับเขาก็เลย แต่งตั้งให้เราเป็น เหมือนกับเป็นผู้อำนวยการทางด้านการ business unit ใหม่ในการพัฒนาปรับปรุงองค์กรแล้วก็พัฒนาบุคลากรครับ
แสดงว่าอาจารย์ยืนยันว่าณวันนี้เนี่ยคนไทยหากได้รับการพัฒนาศักยภาพแล้วเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันกับคนต่างชาติได้
เอ่อก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งนะแต่ว่ามันต้องเปลี่ยนหลายอย่างนะครับ เราจากที่ผมสัมผัสมาทั้งหมด สิบสาม ปี แล้วก็ทำวิจัยต่อเนื่องด้วยนะครับสังเกตได้ว่ามันมีโครงสร้างพื้นฐานของเรื่องวัฒนธรรมการแข่งขันนะครับการพัฒนาตนเองการทำงานเป็นทีมการทำงานระหว่างทีมงานในองค์กรเดียวกันนะครับตรงนี้ควรจะต้องปรับปรุงอีกเยอะนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าเราแก้ไขจุดนั้นได้เนี่ยคิดว่าเราคงจะสามารถที่จะแข่งขันกับต่างชาติได้ครับ
ครับ
ในช่วงนี้มีความเร่งด่วนอยู่หลายประการนะครับองค์กรเนี่ย องค์กรไทยถือว่ามีหลายสภาพสภาพหนึ่งก็คือสภาพที่กำลังฟื้นฟูตัวเองช่วงนี้ต้องปรับตั้งแต่เรื่องของโครงสร้างภาวะผู้นำนะครับคือโครงสร้างนี่คือโครงสร้างองค์กร เพราะภาวะผู้นำของผู้บริหารแล้วก็ศักยภาพของพนักงานนะครับในการทำงาน แล้วก็อีก อีกองค์กรหนึ่งก็คือสภาพที่ เข้าสู่ภาวะการแข่งขันต่างชาติมีองค์กรไทยหลายองค์กรที่พยายามที่จะ ไปโกอินเตอร์นะครับ ผู้บริหารไทยเนี่ยต้องปรับตัวเป็นผู้บริหารระดับนานาชาติมีความสามารถในการใช้ภาษาแล้วก็เข้ากับวัฒนธรรม ต่างชาติได้นะครับ แล้วก็ดึงจุดอ่อนดึงจุดแข็งแล้วก็บริหารจุดอ่อนของตนเองแล้วก็ของคนต่างชาติได้อันนี้จะเป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งนะครับ
อาจารย์ครับ วันนี้นี่ผมอยากให้อาจารย์แสดงทัศนคติของอาจารย์ต่อคนทำงาน ในเมืองไทยว่าเป็นไงบ้างครับ
โอเคครับ ต่อคนทำงานเนี่ยผมคิดว่าจะต้องมีความขยันนะครับหมั่นเพียรมากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ ระดับ ความสามารถในการแข่งขันของคนไทยเนี่ยและของประเทศเนี่ยอยู่ใน ตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นคงจะต้อง ขยันขวนขวายมากขึ้นไปกว่าเดิมแล้วก็ต้องเปิดใจแล้วก็เรียนรู้ตลอดเวลาในการที่จะ พัฒนาอัปเกรดตนเอง ผมจะมี คติประจำใจเสมอว่าเวลาผม benchmark ตัวเองเนี่ยไม่ได้ benchmark กับเพื่อนในประเทศส่วนใหญ่ก็จะ benchmark กับคนในวัยเดียวกันเนี่ย ที่ต่างประเทศว่าในวัยแบบนี้ คุณวุฒิเท่านี้เนี่ยเราทำได้เท่าไหร่เราทำถึงเขาแล้วหรือยังนะครับก็กลับไปคิดทุกวันแล้วก็จะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอนะครับก็จะไม่จะไม่ย่ำอยู่อยู่กับที่แล้วก็คิดว่า ในช่วงชีวิตเนี้ย ถึงอายุนี้แล้วนะสี่สิบหกแล้วเนี่ยนะครับเป็นช่วงของการให้มากกว่าการรับ
ครับ
พึงพอใจกับการให้นะครับให้ความรู้พยายามที่จะ แม้ต้องทำงานเจ็ดวันเนี่ยก็มีความสุขแล้วก็พยายามเอาความรู้จากต่างชาติเพราะเราเป็นบริษัทต่างชาติแต่ว่าเราเป็นคนไทยอันนี้สำคัญมากเลยเราก็พยายามที่จะประสานประโยชน์เนี่ยแล้วก็นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดนะครับให้กับให้กับคนไทยโดยเราได้กลั่นกรองออกมาให้สามารถคนไทยได้รับได้รับได้ปฏิบัติได้จริงนะครับเกิดผลจริงอันนี้เราก็พยายามติดตามผลตลอดนะครับแล้วก็ จากลูกค้าก็กลายเป็นเพื่อนนะครับเอ่อเราก็ทำ อยู่ในวงการมาหลายปีสิบกว่าปีสิบสามปีเนี่ยก็ยังเจอกันยังทักทายกันอยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจอันหนึ่งนะครับเราก็อยากให้คนไทย ทุกคนเลยคิดคิดแบบนี้นะครับขยันขันแข็ง ซื่อสัตย์ประหยัดอดทนเนี่ยผมจะเป็นคติประจำใจของตัวเองแล้วก็ให้กับพนักงานของผมเองด้วยครับ
ไม่ว่าจะเป็นลูกน้อง หัวหน้างาน ผู้บริหารใช่ไหมฮะ ให้ยึดทัศนคติอย่างนี้ไว้
ใช่ครับ ครับผมจะมีทัศนคติง่ายๆนะครับคือขยันประหยัดนะครับขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนนะครับนี่เวลาเรา
ครับ
recruit คนเป็นลูกน้องเราเองเนี่ยซึ่งตอนนี้บริษัทเราก็ ขยายตัวมากนะครับเป็นมีชื่อเสียงมากเลย
ครับ
เราก็จะบอกว่า ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนถือว่าเป็นพื้นฐานบางคนเคยถามว่าเอ๊ะทำไมไม่มีต้องฉลาดอะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่าไอ้เรื่องความฉลาดถ้าเราพยายาม
ฮะ
นะครับเราเป็นคนขยันเนี่ย
อือฮึ
ทุกอย่างเนี่ยเอาชนะได้นะครับเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้แต่เราต้องมีพื้นฐานของความเป็นคนดีและคนขยันซะก่อน
ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่ดีงามต่างๆเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับคนคนนั้นครับผมคิดว่า ในเรื่องของสตาร์หรือว่าดาวรุ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคน เป็นได้ เราก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นด้วยนะครับถ้าเราทำงานเป็นทีมนะครับแล้วเราส่งเสริมคนเก่ง
ครับ
อยากให้เปลี่ยนทัศนคติหรือว่าค่านิยมในองค์กรและในสังคมไทยเหมือนกันเห็นคนเก่งควรจะเชิดชูแล้วก็ภูมิใจแทนเขาเพราะว่า เขาจะทำให้องค์กรหรือประเทศเราดีขึ้นผมเป็นคนที่ ชอบคนเก่งชอบส่งเสริมตลอดเวลานะครับ
แต่ผมเห็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับอาจารย์ คือคนไทยนี่อะไรก็ดีหมด ยกเว้นความสามัคคี อาจารย์ว่าไหม
อืม
จะสร้างไงครับกับความสามัคคีหรือความสมานฉันท์เนี่ยที่พวกเราเรียกร้องอยู่ในขณะนี้
ผมคิดว่าความสมานฉันท์และสามัคคีเนี่ยมันต้อง ออกในรูปของรูปธรรมขณะเดียวกันเนี่ยเวลาเราแก้ปัญหาเนี่ยเราก็ต้องมี success story ด้วยเราต้อง drive ไอ้ตัว success results ควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาเราไม่สามารถที่จะหยุดองค์กรแล้วก็แก้ไขแต่ปัญหานะครับแล้วไม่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 พุ่งไปข้างหน้าเพราะว่าเราเราอยู่กับที่เนี่ยเราก็โดนทิ้งแล้ว
ครับ
ดังนั้นเราต้องทำไปทั้งสองอย่างปัจจุบันเนี่ย มันยากขึ้นกว่าเดิมนะครับคือเราต้องแก้ปัญหาด้วยแล้วก็มุ่งต่อไปในข้างหน้าด้วยพร้อมๆกันนะครับ